ที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับช้าง เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับเมืองทองได้ลุ้นก่อนครับเคลตันซิลวาลูกนี้ลองฟรีคิกก่อนแต่ว่าก็ไม่ผ่านฮัสซันซันนี่ครับ อีกหนึ่งจังหวะของเมืองทองครับ เกมค่อนข้างสูสีนะครับแต่ว่าเป็นเมืองทองที่มีโอกาสพาบอลบุกเข้ามาลุ้นทำประตูได้มากกว่า
อืม อือฮึ
ค่อยๆเคาะเข้าไปฮะลองยิงอีกทีครับเคลตันซิลวาลูกนี้ เข้ากรอบเขตโทษไม่ได้ก็ลองจากนอกเขตเลย พลิกมาแล้วก็ยิงนะครับแต่ว่ามันทิศทางยังไม่ได้ครับยังคลำ เป้าไม่เจอ
แต่ก็มีส่วนร่วมตลอดนะครับเคตันในช่วงหลัง
นะฮะ
อีกหนึ่งจังหวะฮะเมืองทองทำเกมขึ้นมาครับเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ แล้วเดี๋ยวดูครับ ธิติพันธ์เปิดเข้าไปเดี๋ยวโดนโหม่งสกัดมาบอลหลุดไปถึงมาริโอแต่ว่ามาริโอยิงลูกนี้โดนไม่ดีบอลก็ปลิ้นออกไปข้ามคานออกไป
ครับก็จะเห็นว่าเมืองทองนี่ก็สร้างเกมตลอดนะสร้างเกมรุกได้ดี
เท้า เท้าขวาด้วย ครับ
จังหวะแรกของอาร์มี่ยูไนเต็ดครับเป็นลูกฟรีคิกลูกนี้ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร แต่ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรครับจังหวะนี้เหินออกไปไกลเลยครับ เมืองทองยังได้บุกมากกว่านะครับเปิดเข้าไปจังหวะนี้บอลหลุดไปถึงมาริโอยิงเนี่ยมันผ่านฮัสซันซันนี่ไปแล้วครับแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยโดนรุ่งศักดิ์เซฟเอาไว้ได้บนเส้นรอดการเสียประตูไปสำหรับอาร์มี่ยูไนเต็ด ดูครับบอลหลุดไปแล้วครับ ฮัสซันซันนี่ออกมาปิดมุมแล้ว
อ่า
โอ้แต่ว่าจริงๆแล้วอยู่ในเส้นกันเยอะเลยแต่ว่าตัดมาเรียบร้อยแล้วโอ้โห
อืม ฮะ
ลูกนี้ก็คงต้องฉายกันอีกหลายรอบนะฮะเป็นจังหวะฟรีคิกสุดสวยของซุปเปอร์มาริโอนะครับมาริโอยูลอฟสกี้
ครับ
เดี๋ยวดูครับ
อืม ซันซันนี่นี่
เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยมีไม่ค่อย create ท่าดีใจแล้วฮะ
<laughs> ต้องบอกว่าลูกนี้เป็นน่าจะเป็นประตูที่สวยที่สุดในช้างเอครับ
น่าจะเลยนะครับลูกนี้ปั่น
ครับ
side ด้วยซ้ายแต่บอลมันฮุกลงมาตรงนั้นพอดีเลยโอ้โหฮัสซันซันนี่นี่หมดสิทธิ์เลย
ปีนี้นี่โชว์ฟอร์มดีมากนะฮัสซันซันนี่เจอประตูนี้เข้าไปนี่จำไทยพรีเมียร์ลีกไปอีกนานเลยฮะ
ก็คือต้องยิงอย่างนี้นะยิงฮัสซันซันนี่นี่ต้องต้องต้องประมาณนี้
ครับ
ต้องยากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับต้องมุมเลย ครับ หนึ่งศูนย์ครับพอหนึ่งศูนย์ปุ๊บเกมของเมืองทองได้ใจลุยต่อจังหวะนี้ดูเคลตันซีวาครับโชว์สเต็ปสับขวาสับขวาแล้วก็พลิกเข้ามา หลบไปหนึ่งครับหลบไปสองแล้วก็ยิงแต่ว่าจังหวะนี้มันไม่เข้ากรอบ
ต้องบอกว่าความสามารถของเคนตันนี่ค่อนข้างจะมีความเร็วด้วยนะครับ
ครับ สร้างจังหวะให้ตัวเองได้ได้เสมอนะครับ มาอีกหนึ่งจังหวะในท้ายครึ่งแรกครับกสิเดชเวทยาวงศ์ซัดลูกนี้ชนเสา ตั้งป้อมปั่นเลยด้วยซ้ายจังหวะนี้แต่ว่าไปโดนเสาครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองจะได้ประตูที่สองสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เป็นจังหวะหลุดขึ้นมาเลยครับ เลือกที่จะปั่นนะฮะเล่นเสาแรกแต่ว่าโดนเสาครับ ดูครับวางเท้าปั่นๆมา ครึ่งแรกในหนึ่งศูนย์นะครับครึ่งหลังครับอาร์มี่ยูไนเต็ดมาดีครับจังหวะนี้ลุยเข้าไป ยิงจังหวะนี้เนี่ยมงคลโรสไกเนี่ยแต่ว่าช้าไปโดน อายาม่าเนี่ยพุ่งเซฟไว้ได้ทัน
จะมงคลไม่ยิงนี่คงไม่กะยิงแล้วเพราะว่า
ครับ
ผู้เล่นกองหลังของเมืองทองนี่ตามมาข้างหลังแล้ว นะครับ
ตรงนี้หลุดมาสวยเลยครับแต่ว่านี่นะครับโอ้โหบล็อกได้สวยมาก นาโอกิอาโอยาม่า
โอ้แต่ครึ่งหลังนี่โค้ชเอไลเซนป้ายแดงนี่แก้เกมมาดีนะคุณสุรชัย
นะ ครับก็เปิดเกมรุกเต็มที่เลยนะครอบครองบอลได้เยอะนะก็เข้ามากรอบเขตโทษเยอะด้วยนะครับ
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งลูกครับเป็นต้องบอกว่าเป็นจินตนาการของบอตติที่เยี่ยมยอดมากเลยนะครับกระดกบอลด้วยขวาแล้วก็วอลเล่ด้วยซ้ายเพียงแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบเท่านั้นเอง
โอ้นี่เข้านี่สุดยอดเลยครับลูกนี้
โอ้นี่แบบทักษะนี่สุดยอดเลยพวกนี้นะครับ
ไม่ตกพื้นด้วยนะครับ
ใช่
เรียกว่าเป็นนักฟุตบอลที่มีจินตนาการนะในการยิงลูกนี้
ฮะครับผม
เกมอาร์มี่ดีกว่าครับแต่ว่าเมืองทองเองก็มีจังหวะโต้ได้ลุ้นมันๆเหมือนกันครับจังหวะนี้ก็หลุดขึ้นไปครับเขียวตันซินวาหลุดไปดวลกับฮัสซันซันนี่แต่ว่าแหมถ้ายิงอย่างนี้ฮัสซันบอก ไม่มีแล้วนะครับ
พวกมีอีกไหม
ครับ ถ้าคุณอาชพงศ์อยู่ก็บอกว่ากินฮัสซันไม่ได้
ก็กินยากจริงๆถ้าจังหวะนี้นะครับดูดูคิตัน
ใช่ครับโอ้โห
โอ้โห
ยิงอย่างนี้ได้กินฮัสซันยากจริงๆ แต่ว่าก็สร้างจังหวะในการยิงประตูได้ทั้งเกมเลยสำหรับคลีตันซินวาก่อนหน้านี้ยิงมาทุกนัดนะครับในฟุตบอลช้าง FA ครับในฤดูกาลนี้ มาดูอีกหนึ่งจังหวะของเมืองทองครับ ลุยก็ไปซัดสองทีเดี๋ยวแหมกสิเดชวิทยาวงศ์ไม่ไม่เข้าเป้าเลยจังหวะนี้ อาร์มี่ยูไนเต็ดก็ลุยนะครับในครึ่งหลังอย่างที่บอกครองบอลได้เยอะจังหวะนี้เมรินโดลูหลดไปโอ้โห
อืม
มันนิดเดียวเท่านั้นเองจังหวะจะยิงเนี่ยไปโดนกระแทกพอดี
ต้องชมสุริยาสิงห์มุ้ยนะลูกนี้
ครับ
รู้ว่าแววินกำลังจะง้างเท้านี่ปุ๊บชนเลย
ครับ
เสียจังหวะ
ดูฮะแทงบอลเข้าช่องไปแล้วก็จังหวะสุดท้ายนี่
ว่าเป็นนะฮะ
นิดเดียว เกมสนุกกว่าครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังนี่อาร์มี่ยูไนเต็ดสู้ได้อย่างสนุกเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับ นาทีที่แปดสิบสามนะครับบอลเนี่ยมันหลุดไปธนากรแดงทองตัวสำรองที่เพิ่งลงมาเนี่ยยิงไปติดกวินนะฮะแต่ว่า ต้องใช้คำว่าเคกนะเคกอีกทีนึงเนี่ยมันเข้าทางเสาไกลครับเป็นประตูตีเสมออาร์มี่ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ต้องเคกเลย
โอ้แต่แต่คนเขกนี่ไม่ได้ดูเลยนะว่าบอลไปไหนเพราะโดนโดนศีรษะพอดีครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะพอดีพอดีนะคุณสุรชัย
<laughs> นิดเดียวเองฮะอ่า ฮะโอยาม่าน่าจะมาบล็อกฮะ
ดูยิง
เนี่ยไม่ได้มองเลยครับบอลเนี่ยย้อยเข้าประตูไปแล้ว
นะ เหมือนแบบเอาหัวแบบเคกบอลนิดเดียวเปลี่ยนทาง
นี่คือจังหวะของฟุตบอลจริงๆ
ครับ
ยิงเข้าจะอดดีใจนะแต่ว่าก็ประตูนี่มีความหมายเกือบต้องต่อเวลาครับ
ครับแต่
บอลมันลงนั้นพอดีเลย
จุดเด่นของธนากรคือลักษณะอย่างนี้นะฮะจังหวะโฉบเข้าไปในกรอบ
ฮะ บอกว่าจังหวะโฉบไปกรอบเขตโทษนะครับมีสัญชาตญาณ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็มาลุยกันหนักเลยจะเอาประตูชัยกันแล้วครับ ไม่อยากต่อเวลาเหมือนกันนะฮะเพราะเกมลีกก็ยังมีอยู่ ตรงนี้ที่ตะพันเติมขึ้นมายิงเนี่ยว่าก็ไปไกลเลยครับ มาดูจังหวะของเมืองทองวันนี้ก็ซัดนี่ก็น่าจะได้แล้วนะฮะ
ตรงนี้น่าจะเป็นประตูแล้วนะ
ครับ
นะคินตันพยายามเล่นทาง ถ้าหลังเท้าไปก็น่าจะน่าจะเข้าเป้ามากกว่านี้
ครับก็ลุ้นจะยิงทุกนัดแหละนะครับช่วงทดเวลาครับนาทีที่เก้าสิบ เก้าสิบสองเนี่ยเข้าเก้าสิบสามครับดูจังหวะของมุ้ยครับ
อ๋ออันนี้บอก
ดูครับพากบาเข้าไปแล้วก็ซัดลูกนี้มันเสียบมุมเลย แหมวันแมนโชว์
นะฮะต้องบอกว่า
จังหวะนี้
นี่แบบสัญชาตญาณเลยนะศูนย์หน้า
ครับ
ว่าแบบสุดปลายเท้าแล้วตวัดเลย
บอลเนี่ยจากริมเขตโทษนะฮะหนึ่งหนึ่งพาเข้ามาเนี่ยลุมสามคนเอาไม่อยู่ครับ
อืมแบบ
โอ้แล้วก็ยิงอย่างนี้ครับซานซันนี่ก็หมดหมดสิทธิ์รับเหมือนกันฮะ ดูครับสเต็ปของมุ้ย
สุดยอดครับกินอย่างนี้กลับมาแล้วนะธีรศิลป์ดาดา
กลับมาแล้ว
แหม forever ธีรศิลป์
อืมมีป้ายของกองเชียร์นะ
นี่ป้ายกองเชียร์ให้กำลังใจโอ้โหดราแกนเราเราชื่อนี่
โอ้ นี่ระดับแบบ
แล้วคือจังหวงจังหวะเป็นเวลาแบบเสี้ยววินาทีสุดท้ายแล้วนะช่วงท้ายเกมแล้ว
คือยิงธรรมดาไม่ได้นะต้องยิงแบบดรา
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ม่าในช่วงทดเวลานะครับก็จบเกมครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับสองพันสิบห้าครับ
ยืดอายุให้ทางกับธารจิต
น่าจะ
อืม
นะครับ
กองเชียร์เมืองทองก็ดีใจครับวันนี้ส่วนอาร์มี่ยูไนเต็ดก็แน่นอนครับฝั่งผู้แพ้ แต่ว่าอาร์มี่ยูไนเต็ดมีกองเชียร์ทั้งชาวต่างชาติด้วยนะ
ใช่ครับ